ก็ถือว่ากลับมากับอาจารย์ออสครั้งนี้ก็เป็นเป็นอีกอีกครั้งนะคะ ก็เราก็รู้สไตล์อาจารย์ออสอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าพอรู้สึกว่ามาปีนี้แกก็ใจดีขึ้นใจดีขึ้นกว่า แต่ก่อนเนาะก็อาจจะใช่ <laughs> กับคนแก่ <laughs> กับกับน้องๆก็เหมือนตอนที่พวกเราเข้ามาตอนเป็นเด็กเนาะอาจารย์ออสก็ค่อนข้างโหด แต่ว่าพอมาเป็นรุ่นพี่เขาก็อาจารย์แกก็คอยถามอ่ะ สุขภาพเราก่อนตลอดว่าโอเคไหมไหวหรือเปล่าแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเรื่องความเข้มข้นหรือว่าเรื่องอะไรก็หนักเหมือนเดิมค่ะ สำหรับน้องๆนะคะโอ้โหรูปร่างค่อนข้างดี ประสบการณ์ก็อาจจะเหลือแค่เรื่องประสบการณ์หรือว่าเพิ่มเกมระดับต่างๆ ให้น้องนานาชาติเนี้ยก็สามารถทดแทนรุ่นพี่ได้นะ เพราะว่าน้องๆ skill อาจจะเพิ่ม skill หรือว่าทักษะอีกหน่อยนึงก็ก็มาทดแทนรุ่นพี่ได้ก็ อ่าไม่ไม่มากค่ะ <laughs> ก็โหดเหมือนเดิม แต่ว่าแกรู้สึกว่าแกจะแบบอ่าเข้าใจเข้าใจอ่ายังไงอ่ะรุ่นพี่ที่อาจจะด้วยช่วงนี้กลับมาจากต่างประเทศด้วยมั้งแกก็เลยยังแบบไม่ไม่ค่อยเน้นมากจะให้แบบเรื่องฟื้นฟูอย่างที่พี่พี่แป้นบอกค่ะ
ฟื้นฟูร่างกาย